ไป อ้าวคันนี้โอ้โหตัวนี้เพิ่ง on air ไปเมื่อวานด้วยเนี่ยขายเทไป ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าบาทปี สองพันยี่สิบ นะครับ สองจุดสอง เอ็กซ์ แอล ที ตัว Hi-Riser ลดราคาไปเอาให้ถูกที่สุดในชีวิตเลยเท่าที่เคยขายมาเอาไป สี่แสนห้าหมื่น เอาไป สี่แสนห้าหมื่น ตัวนี้แต่งไว้หมดแล้วลงแม็กใส่สเกิร์ตอะไรทุกอย่าง มา มา คันนี้ D-Max สี่ประตูออโต้เครื่อง สามพัน สี่ประตูออโต้เดี๋ยวขายถูกกว่าแคปกินธรรมดาไปเลย สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทปีศูนย์เจ็ดจุดศูนย์แปดคันนี้เอาไปเอาไป สองแสนหกหมื่น ขาย สองแสนหกหมื่น บาทพี่ได้สี่ประตูออโต้ใครอยากได้จัดเฮ้ยโอ้มันเหนื่อยจังวะเฮ้ยยังไม่ถึงครึ่งเต็นท์เลยนะ ลูกค้าถ้าพี่ยังทนดูผมอยู่นะผมก็จะทนพูดต่อนะครับถ่ายวันนี้เอาไอ้จบแถวนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยต่อ อี พี สอง อี พี สาม โอเคไหม นิสสันเทียน่าตัวท็อปสุด สองจุดห้า เอ็กซ์ วี วี หก ป้ายแดงราคาล้านหกวันนี้ขาย สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทแต่ถ้าลูกค้าจะเอาเอาไป สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าครับเอาให้สุดเอาให้สุด